น้ำส้มควันไม้มาจากกระบวนการเผาไหม้ไม้ ที่มาจากการเผาถ่าน น้ำส้มควันไม้ชนิดที่เราถืออยู่นี้นะครับเราใช้ไม้สะเดาเทียมนั่นเองนะครับ กระบวนการกว่าที่จะได้น้ำส้มควันไม้มานั้น เมื่อเผาถ่านก่อนที่จะเป็นถ่านนั้นเนี่ยเราก็ได้มีการ โดยมีท่อดัก น้ำส้มควันไม้ก่อนที่เราจะบรรจุขวด เมื่อเราสกัดจากน้ำส้มควันไม้มาแล้วนะครับ ผ่านกระบวนการให้ตกตะกอนเพื่อคัดแยก น้ำมันเบา สารทาออกจากกันก่อน ที่เหลือเราก็จะได้ น้ำส้มควันไม้เข้มข้น ที่มีความเป็นกรดสูง เมื่อเรานำไปใช้นี่นะครับ ก็จะมี วิธีใช้บอกอยู่นะครับว่าใช้กับสัตว์เลี้ยง ใช้ป้องกันแมลง ใช้กับโรคพืชเชื้อราต่างๆนี่นะครับ ใช้ผสมน้ำอาบให้กับสุนัข ใช้กับคอกสัตว์ รักษาแผลสด โรคผิวหนัง วิธีทั้งหมดเนี่ยนะครับ ก็จะบอกอยู่ในฉลากทั้งหมดเลยนะถ้าดูเนื้อนะครับดูประมาณนี้นะครับ นี่คือ 15 ซีซีอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็กลิ่นก็จะมีความ รุนแรงมาก กลิ่นของเขาเนี่ย มีหลายภูมิปัญญานะครับที่ชาวสวนที่เขานำไปใช้เนี่ยเท่าที่ ได้ศึกษามาเนี่ยนะครับ ก็มีหลายวิธีมากที่ผู้คนได้นำภูมิปัญญาเหล่านี้นะครับ ไปใช้ประโยชน์เนี่ยไม่ว่าจะเป็น ใช้กับ หน้ายางตาย โรคเชื้อรา โดยทั่วไปที่เราใช้อยู่นะครับ ที่เราใช้อยู่กับสวนมะนาวเนี่ยเราก็จะนำ ประมาณ 50 ซีซีใส่ขวดน้ำเล็กๆ แล้วก็เจาะรูที่ขวด ห้อยติดแขวนไว้ตามต้น มะนาว ก็ กลิ่นของเขาก็จะโชยออกไปเนี่ยทำให้แมลงก็ไม่กล้าเข้ามาในสวนมะนาวอันนี้เป็นภูมิปัญญาหนึ่งนะครับ ซึ่ง วิธีการใช้นั้นเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเรานำไปใช้กับอะไรนะในเรื่องของรายละเอียดในการใช้นั้นเนี่ยเราจะบอกอยู่ในฉลากทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าพูดถึงประโยชน์เนี่ย ก็จะมีมากที่สำคัญคือไม่เป็นอันตรายต่อสัตว์และต่อผู้ที่ใช้ด้วย และก็ปลอดภัยนั่นเองกำจัดโรคเชื้อรา ป้องกันเห็บหมัดจาก สัตว์เลี้ยง รักษาแผลสดโรคผิวหนัง ถ้าเรา คันศีรษะเนี่ยนะครับ ใช้ น้ำส้มควันไม้ชนิดเข้มข้นเนี่ยนะครับ ใช้สระหัว ใช้ในครัวเรือนเนี่ย กำจัดกลิ่น ต่างๆเนี่ย มีประโยชน์มากจริงๆนะครับ เร่งติดดอกออกผลนะครับ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยกระตุ้นให้พืชติดดอกออกผลได้ไวขึ้นนั่นเองนะครับ นี่คือน้ำส้มควันไม้นะครับ บรรจุในขวดนี้นะครับ ในขวดนี้เราบรรจุ 1 ลิตรนะครับ 1 ลิตรนะครับ สนใจก็ทักเข้ามานะครับ